พอแดงแล้วก็ถือไว้อย่างเงี้ยนะ
เลขมันมีเลขวิ่งไหมเลข
อ๋อข้างบนนี้ใช่ไหม
ใช่
น้องน้ำถอยนิดนึงถอยนิดนึงน้องน้ำเต้นไปกับพี่กับน้องด้วยลูก เต้นไปด้วยกันจะได้ถ่ายวิดีโอคู่กันเลย
เกลียดที่จะให้
แม่ยายไม่เห็นท่าเด็ด
เลย
ยังไม่ต้องไปเที่ยวเลยเว้ยดูหลานพอแล้ว
เดี๋ยว ท่าเด้ง มันไม่สว่าง
นี่แหละแบบนี้สวยปันปันแดงปันอะไรก็ เอา ดูกระโปรงมันจะเล็กไปแล้วต้องรีบนุ่งรีบใส่ เนี่ยหนูนั่งมันก็ที่กดแล้วค่ะ อะไรหนู
นั่งไปมาแล้ว
ลุงใช่ไหม
สำเร็จลุง
ไม่งง ลุง ป้ากระโปรงลูก
เต้นสิเต้นเลยเต้นเลย ไม่ต้องไปสนใจกับโบน อ่า
เอาโอ้
แล้ววิดีโอนี่ส่งให้ยายนีได้ไหมเนี่ย ว้าว
คนปวด
เต้นอย่างเงี้ยขี้เมามันชอบอยู่หน้าเวทีนะลูก เส้นผมสวิงเลย
ดูแขนซะก่อนดูแขนซะก่อน
นั่นโอ้ยท่านี้ด้วยนะยาย
คืนนี้ค่ะมันจะลุกมานั่งร้องทางนี้นะมาเดินร้องร้อง เมื่อคืนก็ลุกขึ้นมานั่งร้องนะลุกกลางคืนเนี่ยมันนอนแบบยังไงก็ไม่รู้มัน
น้ำไม่เต้นละลูก
นอนไปนอนมาต้องย้ายที่นอนอ่ะหาที่นอนไม่ได้
ฮะ
สีเปลี่ยนเป็นช้อน ของมึง
บ้าน
ใส่
เติมพลังเติมพลังเติมพลัง
โอ้ย
อีกหน่อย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 
ข้าวเลย
บ้าน
ไม่หั่นอีกแล้วไม่หั่นแล้ว
ล้างให้หมดนั่นแหละเมย์ เดี๋ยววันหลังไม่ซื้ออีกซื้อต้มน้ำปลาไปกิน เราก็ดีเดินเข้าไปลึกๆอ่ะแล้วว่าข้างในของมันจะเขียวข้างหน้าหน่อยข้างหน้าพอเดินเข้ามาแล้วซื้อเลยมันแพง
แล้วทำไมถึงเจาะจงไปร้านน้าน้อยอ่ะ
ก็ไปหาแล้วก็ไป
เห็นมันสดอ่ะเหรอ
เห็นหมดเขามันสดแล้วเราซื้อแล้วแหละ
อ่า
ซื้อแล้วก็ให้คุณตีเขามาดูคุณตีก็เห็นแล้วมันสด
ซื้อน้าน้อยแล้วเนี่ยนะ
ซื้อแล้วก็ถามเขาว่า
จบแล้ว
เอ๊ะเจ๊
กดตัวแดงเลยปาลี
คนที่เขาอยู่ตรงซอย10 ซอย11แล้วเขานั่งอยู่แผงไหน
ปาลีกดตัว
ฮะ
ถามเลย
แดง
นี่ไงแดงอยู่
พูดไปพูดมาเขาฉันนี่อยู่ซอย 11
กดแล้วกดตัวแดงที